นางพญามดนั้นมาจากไหนกว่าเขาจะมาสร้างรังได้เขาเป็นมายังไงมีหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับ
เดี๋ยววันนี้ Antverse จะมาเล่าให้ฟัง
วันนี้โชคดีพอดีเลยครับเห็นมดหน้าบ้านนะครับกำลังจะออกบินเพื่อไปสร้างรังใหม่น้องๆที่ออกบินนะครับก็จะเป็นน้องมดตัวผู้นะครับกับน้องนางพญาชุดใหม่ครับซึ่งนางพญากับมดตัวผู้นะครับก็จะเกิดเหมือนกับมดงานทั่วไปนะครับก็คือนางพญาจากรังเดิมเนี่ยเขาจะสร้างชุดนางพญาชุดใหม่กับมดตัวผู้ออกมาครับเมื่อรังใหญ่ขึ้นนะครับและเหมาะสมกับการขยายอาณาจักรต่อไปครับนั่นไงทุกคนมดตัวผู้นะครับจะมีขนาดตัวเล็กกว่านางพญานะครับและน้องนางพญามือใหม่ที่เดินออกมานะครับจะมีขนาดใหญ่กว่ามดตัวผู้ครับและมีปีกด้วยครับและพอถึงเวลาฟ้ามืดนะครับน้องๆก็จะออกบินไปหาแสงไฟนะครับเพื่อให้นางพญานะครับกับมดตัวผู้นะครับได้เจอกับนางพญาและมดตัวผู้จากรังใหม่ครับหลังจากนั้นเขาก็จะจับคู่กันนะครับแล้วก็ไปสร้างรังใหม่ครับซึ่งในขั้นตอนการสร้างรังนะครับก็จะเหลือแต่มดนางพญาเท่านั้นครับคอยออกไปเริ่มต้นวางไข่แล้วก็ดูแลตัวอ่อนจนเกิดมาเป็นมดงานตัวแรกครับจากมดนางพญาเพียงแค่ตัวเดียวนะครับสามารถสร้างมดงานได้มหาศาลเลยครับและนอกจากนั้นนะครับตอนที่ผมกำลังนั่งดูน้องมดที่กำลังบินน้องเนี่ยผมก็เห็นมดรังอื่นนะครับแต่ก็ยังนิ่งนะครับไม่ออกมาบินเหมือนกันและผมก็มาสะดุดตากับมดงานกับนางพญาคู่นี้นะครับเหมือนว่ามดงานจะไม่ยอมปล่อย
ครับ